เอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Channel Natapongz T V นะครับ แล้วก็อันนี้เกม Kirby's Return to Dreamland นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งใน อี พี ที่ สิบสอง แล้วเนาะ มาครับ ด่าน Nutty Noon ไปครับ บิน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 ไป Kirby ด่านสามผ่านแล้ว บินไป ด่านสี่ก็ผ่านแล้ว บินไป ด่านห้าครับ เราก็เข้าไปกันเลยนะ อู้ ตอนนี้มืดแล้วนะครับ ในเกม ขึ้นไปครับ ปืด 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 โอ้ มีพลังให้เลือกตั้งแต่ต้นเลยเหรอครับ โอ้ สี่พลัง อ่า ขอเป็น บีมเคอร์บี้แล้วกันครับ เขาจะให้เราสู้บอสตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ เอาเป็นว่ามาเลยครับ โอ้จริงด้วยเว้ย มา ยิง ยิง ทำไมมันไม่เจ็บเลย เอ้ย เดี๋ยวปากล่องทิ้งไป เยอะ เออ โอ้ย เริ่มมาแล้วก็เลื่อนรถจนได้นะ แน่ มันกันได้อีกนะ ฮะ บอดกันเหรอ บอด บอดกันทำไมบอด กินมาครับ แปลงร่างเป็นดาบ ซอสเคอร์บี้นะครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ปิ้ง Energy Sphere อันที่หนึ่ง ได้มาอย่างง่ายดาย ไปต่อกันเลยครับ มาแล้ว โอ้ย เอ้ย หอก โอ้ ไม่น่าแทงหอกเลย ไม่เป็นไรครับ เราใช้ดาบก็ได้ มา หมุน เออ ตีแรงดีฮะ นี่ อุ้ยอ่ะ หลบได้ อุ้ย นี่ แปลงร่างเป็นดาบอีกรอบหนึ่ง ฮึบ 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 นี่ ตีรัวๆครับ ดาบ ดาบมันโหดอยู่แล้ว นี่ ฮึบ หลบได้ ไปครับแทง เอ้ย แทงสิ เออ เรียบร้อย กินพลังหินมา แปลงร่าง แล้วก็ไปต่อครับ เก็บลูกอม ของที่กินได้เคอร์บี้จะเก็บนะครับ ของที่กินไม่ได้เคอร์บี้จะกิน เรียบร้อยครับ ได้ Energy Sphere ที่สองมาแล้ว ไปต่อครับ ไปต่อ รอบนี้เจออะไรอีก โอ้ บีมเคอร์บี้ ดีกว่าครับ ดีกว่าที่จะเอาพลังหินมาสู้นะ Water Galbaros ยิง ยิง นี่ อ้าวเฮ้ย เอ้ย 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 เกือบ โอ้โห หลบได้ นี่ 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 โอ้ย มา แปลงร่างครับ ฮึบ นี่ หลบได้ ยิงครับ ยิง ยิง แล้วก็ยิง ยิง เรียบร้อยครับ อื้อหือ กิน แปลงร่างเป็น Water Kirby นะครับ ไปต่อ ไปต่อ เก็บลูกอม แล้วก็ ยิง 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 โอเคครับ แล้วก็ได้ Energy Sphere อันที่สามมาแล้วนะครับ นี่ สายลุง ข้างบนนี้มีอะไรไหม อ๋อ ไม่มีนะครับ ก็เอาเป็นว่า ลงไปเลย ดูสิ เราจะมีพลังงานให้กินอีก ดาบเหรอ มามา เป็นดาบให้ก็ได้ ไป <coughs> มาแล้วครับ เรามีเจออะไรเอ่ย ดิวเบียร์ ดิวเบียร์ มาครับ สวนกันดีกว่า เราไม่เจ็บนะครับ สวนกัน อุ้ย ปึ๊บ เอ้ย ฮึบ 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 หมุน หมุนตี หมุนตีครับ ตี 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 อุ้ย ตี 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 ตีครับ ตี นี่หลบได้ นี่เรียบร้อยครับ แปลงร่างเป็น Spark Kirby นะครับ แล้วก็ไปเลยครับ นี่เรายิง นี่ Spark Kirby ยิงทะลุเหล็กได้นะครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เก็บ Energy Sphere มา อันที่สี่แล้ว แล้วก็ไป อ้าว น่าจะผ่านแล้วนะครับ อันนี้ เก็บมะเขือเทศแม็ก แล้วก็เข้าประตูไปเลย Go Game กดกระโดด อ๋อ ได้ ได้ที่สองเอง ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังไงได้ที่สองหรือได้ที่หนึ่งหรือได้ที่เจ็ดหรือได้ที่เท่าไหร่ก็ได้แค่ดาวอยู่ดี ซึ่งดาวไม่มีประโยชน์นะครับเกมนี้ <laughs> มาแล้วด่านบอสนะครับ ด่านบอส นี่ Energy Sphere Level ห้า Complete แล้วนะครับ เสียงอย่าแหลกแบบนี้สิ อามา เราจะไปสู้บอสกันเลยนะครับ แหมสัญลักษณ์นี้เหมือนรูปนกเลยบอส เอาเป็นว่ากระโดดไปเลยครับ ด่านบอส มาครับ ปีนบันไดอย่างเดียวครับตอนนี้ โอ้ มีพลังให้เลือกด้วย เราไม่ใช้ spark หรอกครับ แต่ไอ้สองพลังฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างกากนะ เนี่ย เนี่ย ส่วนพลังฝั่งขวาเนี่ย ที่เจ๋งๆปีกเนี่ยก็ดีนะครับเนี่ย แต่ว่าผม มั่นใจในการกระโดดถีบแบบรัวๆครับ <laughs> fighter นี่แหละของจริงจัดไปครับ ไปขี่ดาวไปครับ ขี่ดาวไป ปิ้ง มาแล้วครับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมเสียงแบบนี้มันเหมือนว่าเราจะได้ของเลยอะ นี่ไงครับเนี่ย อ้าว เอ้ย อ้าว อ้า โดนหลอก เฮ้ย จริงๆมันคือนก Sphere Doomer ตัวใหญ่ กว่าปกติร่างไฟนะเนี่ย Grand Doomer นะครับ Doomer ร่างสุดยอด อึช เตะ เอาเฮ้ย อื้อ เตะ <laughs> เตะ เตะลูกไฟ ฮึบ เอา เฮ้ย กินมาก่อนครับ แล้วมันอยู่สูงแบบนี้ผมจะเตะยังไงอะ กะจะเอาพลังมากระโดดเตะซะหน่อยอะ อะไรวะ นะครับ พลัง นี่สวนกันเราไม่เจ็บนะครับ โอ้ย อือ เตะ ขึ้นไปข้างบนแล้วเตะมันดื้อๆดีกว่าครับ นี่แบบนี้ แบบนี้ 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 กระโดดเตะ ดีมาก แน่แน่ warp อีกแล้ว warp อีกแล้ว warp ทำไมครับ warp ทำไม พุ่งไป นี่ ขึ้นไปครับ ต่อย uppercut uppercut นี่ uppercut เราไม่เจ็บ uppercut ครับผม uppercut อีกรอบหนึ่ง เรียบร้อยครับ มันเหลือครึ่งหลอดแล้วนะ ยังไง ยังไง ตัวดำ ตัวดำ เงา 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 อึบ ขึ้นไป เรา เราไม่เจ็บ เรา uppercut อย่างเดียว เรา uppercut uppercut โดนไม่โดนไม่รู้ แต่ที่แน่ เราไม่เจ็บ โอ้ย เจ็บแล้ว uppercut โอ้ย uppercut แล้วถีบ โอ้ย ไม่โดน กระโดด uppercut uppercut แล้วถีบ ถีบ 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 อุ้ย มันใกล้ตายแล้วนะครับ uppercut ยังไม่ตาย uppercut ไม่โดน ไม่โดนเราหรอก เราถีบสวน มา ไม่โดน ไม่ได้กิน ไม่ได้ ไม่โดนเราหรอก ไม่โดนหรอก ฮึบ uppercut เรียบร้อย เอายังไม่ตายนี่ เอาเฮ้ย กลายเป็น เฮ้ย กลายเป็นร่างหิน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ให้เราทำอะไร ฮึบ เตะ โอเค หลบได้ครับ uppercut ไม่โดน เฮ้ย Ultra Sword ครับ Ultra Sword Ultra Sword Kirby นี่กลายเป็น Ultra Ultra Sword ป้าบ มาครับ ยังไง เอาดาบมาฟัน นี่ แตกไปนะครับ ดาบมาฟันแบบนี้ มีไหน ไหน ไหน มา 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 มาให้เราฟันมา มา ฟัน นี่ แตกไปเป็นอันที่สองแล้วนะครับ มา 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 มาอีกไหม มาอีกไหม เดี๋ยวเราฟันไอ้พวกตัวเล็กๆนี่ไปก่อนนะครับ ปิง ลบ โอ้ย มันดักหน้าเราอ่ะ โอ้ อะไรวะ เฮ้ย หลบได้อีกเหรอ ฮะ หลบได้ เอ้ย เฮ้ย มันไวมากเลยนะครับเนี่ย ฮึบ หลบได้ ฮึบ เอา ฟันไม่โดนอีกแล้วอ่ะ โธ่ เคอร์บี้ ฟันให้โดนหน่อย <laughs> อ่า ฟันให้พวกตัวเล็กๆนี่ไปก่อนนะครับ มันจะได้ไม่มาขวางทางเรา ฮึบ ฮึบ นี่ รอบนี้ฟันโดนแน่นอนครับ ป้าบ นี่ มา เหลืออีก อีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียวเท่านั้น ฟันในพวกตัวเล็กๆนี้ไปก่อนครับ ครับ มาครับ มาครับ ฮึบ นี่ โดนไหมน่ะ โดนไหม เอ้ย โดนพอดี โอ้โห ปลายดาบ อื้อหือ มา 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 อีกรอบ อีกรอบ ไปเลยครับ อึช อืม ฟัน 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 อือหือ อืม เรียบร้อยครับ Grand Doomer ก็ Grand Doomer เถอะครับ เรียบร้อยครับผม เก็บมาแล้ว ชิ้นส่วนที่ห้า อืม ชิวๆเลย มาแล้วครับ เคอร์บี้มาซ่อมยานโดยการโยนของไปแบบดื้อๆอย่างนี้ ใครเขาซ่อมยานแบบนี้บ้าง เราก็ได้เสาเรือใบมาติดกับยานเรียบร้อยแล้วครับ นี่ อย่างนี้ เอ่อ ยานลำนี้น่าจะซ่อมสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ โอ้เย่เย่ นายทำได้นะเคอร์บี้ เนี่ยไอยานลอเนี่ยมันกลับมาทำงานได้อีกแล้วนะ เออ ทั้งเอ่อ oars ทั้ง wings ทั้งสองเอ่อปีกทั้งสองอันเนี่ยแล้วก็ทั้งตัวเอ่อเรียกว่าอะไรอะเสากระโดงเรือ <laughs> ก็ใช้ได้หมดแล้วนะ เออนี่ก็เป็นเอ่อเวลาที่รอคอยใช่ไหมล่ะมาแล้วนี่เธอเป็นฮีโร่เลยนะ นี่แล้วก็อย่างที่สัญญาไว้นะเราจะพาไปที่ฮาวคันดรานะที่เป็นบ้านของเรานั่นเอง ซึ่งมันอยู่อีกคนละมิติหนึ่งอะนะ ไปมันไกลมากเลยแต่ว่ายังไงยานลอเนี่ยก็สามารถพาไปที่นั่นได้โดยแค่เออกระพริบตาเดียวเลยนะ ไปเลยเออไปเตรียมขนมมารอเลยนะเคอร์บี้ ไปเราไปฮาวคันดรากัน อ่า นี่นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ การที่เอ่อเราจะไปที่ฮาวคันดรากันแล้วนะครับเตรียมวาร์ปครับเตรียมวาร์ป ก็อย่าลืม Subscribe Channel ผมด้วยนะ ไปกันเลย วาร์ปไปแล้วนะครับ คนที่ดูส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ค่อยกด Subscribe กันเลยก็ช่วยกด Subscribe กันบ้างนะ นี่เฮ้ยนี่มันมังกรสามสี่หัว เฮ้ยมันยิงลูกไฟมาโอ้ยยิงลูกไฟมาโอ้ ระเบิด เออ ว้าว ยานตกอีกครั้งหนึ่งครับผมว่า เอ่อ Energy Sphere น่าจะ หายไปอีกแล้ว อุตส่าห์เก็บ Energy Sphere มาแท้ๆ นี่ไงครับ มังกรสี่หัวนะ มันมายิงเรือเรามันยิงเรือเรือเอ่อหรือ เรียกอะไรดีเรืออวกาศ <laughs> ยานอวกาศแต่เป็นรูปเรือ อืม นี่ ให้เราช่วยอีกครั้งหนึ่งสิ ใช่ฉันจะช่วยเองอืมอืมฉันจะช่วย อืม เอ้ยจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ อ่า ก็อันนี้เราเดินทางมาถึง Halcandra แล้วนะครับ ซึ่งก็ สำหรับคลิปนี้เราก็เล่นไปสองด่านแล้วนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่ามีแนวทางอะไรให้ผมทำบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ โปรดกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ บ๊ายบาย